เจริญพรลูกๆวันนี้แม่จะมาบอกบุญ บุญที่ไม่ต้องเสียทรัพย์ที่เป็นวัตถุภายนอก บุญที่พระพุทธองค์กล่าวว่า สามารถส่งผลให้เกิดความสุขทันทีขณะที่คิด ก็คือการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำความดี โมทนาบุญด้วยจิตที่ แจ่มใส ไม่มีความน้อยอกน้อยใจหรืออิจฉาริษยาเมื่อผู้อื่นทำความดี การยินดีเมื่อผู้อื่นทำความดีเราอนุโมทนาบุญ เรายกย่องความดีผู้อื่นก็จะส่งผลให้ลูก เป็นผู้ ฝึกอุปนิสัย ละความน้อยเนื้อต่ำใจละความอิจฉาริษยาและยังส่งผลให้มีบริวารที่มีทรัพย์ คนที่มีบริวารที่มีทรัพย์ ย่อมไม่ขาดแคลนในทรัพย์ฉันใด บุคคลผู้ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำความดีเขาอาจจะไม่ใช่ญาติเราแต่รู้ข่าวว่าเขาทำความดีเรายกมือไหว้ความดีเขาโดยอนุโมทนากับสื่อที่เราเห็นคนโน้นที่นั่นที่นี่เขาทำความดีโมทนาบุญไปเลยลูกได้หัวคิว มนุษย์ทำความดี100 ครั้งยังไม่เท่าเทวดาโมทนาบุญ1 ครั้ง เทวดาทำความดี100 ครั้งยังไม่เท่าพระพรหมโมทนาบุญกับเทวดาที่ทำดี1 ครั้งฉันใดฝึกใจให้เป็นเทวดาให้เป็นพระพรหม ไม่มีวัตถุทานแต่ยินดีเมื่อผู้อื่นทำความดีก็เป็นมุทิตายินดีเมื่อผู้อื่นทำความดีส่งผลให้ถ้าเป็นมนุษย์จะมีมิตรบริวารที่มีทรัพย์ถ้าเป็นเทวดาจะมีวิมานหรือมีรัศมีทิพย์ที่มีรัศมีเจิดจ้าถ้าเป็นพระพรหมก็จะสามารถมีกำลังแห่งญาณวิปัสสนาได้ก็ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ โมทนาบุญกับผู้อื่นที่ทำความดีและแม่ก็ขอโมทนาบุญทุกๆบุญของลูกที่ลูกได้ทำความดีกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นจนจบ จนจบในที่นี้คือจนลูกสิ้นอายุไข และจนกว่าลูกจะปรินิพพานแม่ก็ขอโมทนาบุญกับลูกตลอดกาลไม่มีประมาณในความดีที่ลูกทำขอกราบความดีลูกทุกคนนะคะ